นี่ก็คือ
สำรับ
สำรับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการ
สำรับติง ยำรวมมิ
ยำรวมมิตรพี่ฟ้าครับ
ตร พี่ปีจ้า
โอ้
โอ้
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ดูเลยอ่ะลีดมาแล้วอ่ะ
ซ้อมลีดมา คือเรามารายการที่แบบ เป็นคู่รักคู่หนึ่ง
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
คือรายการเมมเต็มนะคะเรามา
เมมเต็ม
react เป็นซีซั่น2 EP
ห้า
5
คือมีคนแนะนำเรามาว่าแบบพี่คะมันหวานมากค่ะหวานมากค่ะคือก่อนหน้านี้เราลง
เออ
SS2 EP 1 ไปที่ไปประเทศลาว
ใช่ เราก็บอกว่าถ้า EP ไหนแบบฟินฟินพิมพ์ไว้ อันเราก็เลยจุ่มมาเป็น EP 5
เม้นเยอะมากนะ2อัน บอกว่า EP 5หวานมากก็เชื่อเขาเลย
เลย เอ้า เออสองอัน
2อันเยอะแล้ว
แต่ว่าเราเชื่อ
เราเชื่ออะมาดูพร้อมกัน
ก็มาดูกันว่ามันจะแฟนแค่ไหน
เดี๋ยวอ่านชื่อคลิปก่อน
อ่ะ
หยิ่นพาวอไปสานฝันดูเมอร์ไลออนเที่ยวฟิน1วันไปสิงคโปร์
อ๋อไปสิงคโปร
ไปดูเม์อร์ไลออน
แฟนอะ
อะไรวะ
ฉันไปดูเมอร์ไลออนเหมือนกันแต่คนเดียว
คนเดียว คนเดียว
ใช่ ฉันแบบโห อยู่ดีๆก็รู้สึกโอ้ยอยากไปสิงคโปร์แล้วฉันก็แบบว่าทำพาสปอร์ตมาแล้วกลัวไม่ได้ใช้ก็เลยแบบ ไปคนเดียว
นั่นก็ถูกแล้วนะคะเพราะว่าถ้าไปตอนนี้ก็ยังไปคนเดียวอยู่
ไปดูดีกว่า
ไปดูจ้า
ไม่คุยด้วยล่ะ
รายการต่อไปนี้ถึงแม้จะเป็นซีซั่นที่ 2 ภาพและเนื้อหาก็ยังทำให้ผู้ชมปวดหัวเหมือนเดิมโปรดส่งกำลังใจให้ตากล้องอีกครั้ง
เพราะว่าพี่ถ่าย เสย
และตั้งสติในการรับชมกัน
โอ้ยอันนี้อาจจะมีตากล้อง
อ่
ด้วยจ้า
รอบที่แล้วก็ถ่ายเองไง
า ไม่แน่หรอกถ้าเขาไปเดทกันสอง
อ่าอ่าอ่า อ่า
พี่บอก
อ่า
โอ้ยอันนี้ไงอ๋อเขากลัว
แล้วเขา
PDPA หรือเปล่า
ครับตอนนี้
เมมเต็มสิงคโปร์
เต็มเต็ม in สิงคโปร์นะครับ
ไหนๆก็มาแล้วเขาบอกเป็นธรรมเนียมมันต้องเดินรอบลูกโลก
เพราะว่าถ้าเขาถ่ายแบบเนี้ย ก็ต้องไป
ก็ติดคนไง
3รอบตั้งนะโมตัสสะ
เบลอไง
สิงคโปร์ครั้งแรกของพี่วอนะครับ
ใช่เป็นประเทศที่ ความฝันในวัยเด็กอยากจะมาแค่ประเทศแรกเลย
คืออยากไปดูเมอร์ไลออน
อย่ามองหน้าเขาในกล้องได้ปะ
ใช่ความฝันตอนเด็กคืออยากไปดูเมอร์ไลออนแล้วก็ถ่ายรูป เคยมาแล้วเหรอ
เคยมาแล้ว
กี่ครั้ง
ครั้งเดียว ตอนนั้นน่าจะประมาณ
มีประสบการณ์มา
19ไม่มีตังค์เข้า
อ้าว
มาแบบประหยัดจริงประหยัดจัดๆก็เลยไม่เคยมา
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมเข้า Universal ด้วยนะ ไม่เคยมาเลย
แต่ครั้งที่แล้วฉันก็ไม่ได้เข้า ฉันไปสอบอินมา
อูอีอ
เมมเต็ม
เต็ม
า
เรามาทำให้เมมมันเต็มเลยว่ะ
เออ ด้วยการถ่าย moment นะคะถ่าย moment ให้เมมมันเต็ม
ขอให้มันเต็มด้วย moment อืม มุมนี้พี่วอถ่ายปะ
อุ้ยวอมู
เพลงแม่งฮึกเหิมอ่ะ
มันกินใจ
จิ
Univer
พี่วอเหมือนน้องคนเมื่อกี้ที่เดินผ่าน
เดียวที่ผมเคยไปคือ University
กินขอนแก่นด้วยนะ
แกพูดว่าใครซี่ นะ
University in ขอนแก่น
มันจะเป็นเพลงเปิดตลอดทาง แล้วก็รวม
โอ้ยมี Transformer ด้วย สองเผ่าพันธุ์
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนเด็กน้อย
รวมเป็นหนึ่ง
เด็กอ่ะ
สองคนเลยอ่ะ
รวมเป็นหนึ่งด้วย
รู้จักอันนี้ไหมเอลตันจอห์น
เขาเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในฮอลลีวูด
เขาทำอะไร
เขาทำเกี่ยวกับการแสดง
เขาดังหนังเรื่องอะไร
เอ้ยอันนี้คุณไม่ใช่คอหนังนี่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่คอหนังผมอยากรู้
โอ้ยเดี๋ยวคุณไปตามดูคือโซนนี้มันคือโซนฮอลลีวูด เดี๋ยวเราก็ทำตรงแบบ
มันก็หลอกให้ใครพูดไปเรื่อยๆ
เดินเหมือน ในฮอลลีวูด
ทำให้ดูหน่อย
ฟังพูดน่ะดูหน้าดิหน้าฮอกตลอดเลย
แล้วแววตาเขาแบบสดใสจังเลยนะ
อะไรล่ะ
Can I try
โหพี่วอน่ารักจังเลยอะ
What was this? Ball.
Ball. Can I try? Okay.
Right.
Hand.
เฮ้ยภาษาอังกฤษจะเสร็จอีกแล้ว
เหมือนแบบว่ากลัวบอลมาหาในคะแนน
เฮ้ย
จะมาสไปเดอร์แมนนะ
เอาฟิลแบบ น่ารักว่ะ
อุ้ย
บูมแรง
มุมแมลงมันต้องกลับมาหาเรา
โอ้ยเดี๋ยวมันโดนเขา
อุ้ยแต่
ลองไหม
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วนะสำหรับของเล่นชิ้นนี้ Thank you
โอ้ยเลี้ยงเด็กอ่ะ
เอาละครับแล้วใจคุณว่ายังไงอ่ะ
ว่ามันทำมาให้เด็กเล่นน่ะ ส่วนสูงผมเกินไปนานแล้วเนี่ย ไม่มีใครร้องสักแอะเบเบนะ
ปาเบเบปะ
เทียบเลยไม่ได้ ประสบการณ์ที่บังคับกูเล่นมาแต่ละที่
อ่ะ แสดงว่า แบบว่าคุณจะมันง่ายเกินไปที่คุณจะลอง
มันง่ายเกิน
อ๋อ
ขอเล่นแบบไม่ใส่ safety ได้ปะ
ไม่
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ต้อง
เฮ้ย อันนี้
แต่ว่าน้ำที่นี่แพงมากนะ
เหรอ
น้ำเปล่า
น้ำที่นี่กินน้ำประปาได้ไหม
แพงจริง
เฮ้ยทำได้ไปลองไปกินที่น้ำพุเขาว่าดี
แต่ มึงหลอกกูปะเนี่ย
ไม่หรอก
เปิดได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
เราจะโดนด่า
อันนี้คือคุณเชี่ยวชาญเรื่องรถเลยใช่ไหม
โอ้โหสุดๆอ่ะ
จับไปนี่คุณรู้หมดเลยปะ
รู้หมดเลย
อันนี้คือ
นี่กระโปรง
อันนี้
นี่กางเกง อันนี้อย่าไปจับนะ
อันทำไม
โดนล้อแน่
อารมณ์ว่าเฮ้ยบูลลี่กันเลยอ่ะ
บูลลี่กันเลยทีเดียว
จบ
อันนี้กระโปรง อันนี้กางเกง
มีแฟนแบบนี้ไม่เหงาเนาะ
เอาไม่เหงาอะไรอ่ะคนไปคนเดียวนี่เหงาอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่น่าเล่าเลย
อี ยัง
อ่า
แบบ โบ๊ะบ้าเล่นเลย มันพูดว่าอะไร
อันนี้เหรอที่เด็กเล่น
Let's go the อวกาศ อ่ะ อันนี้คือจบแล้วเหรอ
จบแล้ว จบเลยจบแล้ว
อารมณ์ค้างเลยครับ
ออกมาซื้อ
อวกาศเอลโม
ของที่ระลึกได้
จบไปกับเครื่องเล่นอันแรก
เส้นนี้ดู ใช้ได้ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า
ได้
ไหน
และผมก็คือวันนี้ผมพาคุณมาแล้ว
วอนะก็เป็น
คือ
เมอร์ไลออน
วอ
มาเลออน
อันนี้คือฝันคุณสำเร็จแล้วนะรู้ยัง
จริงเหรอ
จริง
ไม่ใช่นี่
นี่เมอร์ไลออน
มันไม่มีน้ำมันเนี่ย
แถมมีเดี๋ยวใส่ให้
อ๋อโอเค
ไม่ชอบหลอกเด็กอะไร
แต่ให้ตัดต่อทำให้
ไม่ใช่แบบนี้
สำเร็จนะฮะเมอร์ไลออน
มาตั้งใจ
ไม่น่าเชื่อมาเรามาถ่ายรูปถ่ายรูปกับเมอร์ไลออนกันเลยว่ะ
แกต้องพาเขาไปเมืองไลออนก่อนอันนี้มันมีขา
ตึง
เออ
ตั้งยังไงวะ
ไงรูปเมื่อกี้
ให้มันสวยได้ขนาดนั้น
มันก็มุมมันก็ได้แหละแต่ว่า
เขามีขา
หยีตา
หยีตาเรื่องเล็ก
ได้งั้นถ่ายหน่อยดิ
นะ โอ้ กูแต่ละเด็กดูพลังกันแล้ว
ประมาณ 50,000 รูป ไหนมาเช็ครูปหน่อยสิ
ไหนเฮ้ย
เหมือนปะ
มันเป็นหลับตาซะแล้วอ่ะ
ไม่ต้องกังวลฮะนี่มาถ่ายนี่เลยบ้างหลับตาเดี๋ยวจัดให้ไม่ใช่เรื่องยาก เรามาเลือกหน้าที่ดีที่สุดกันดีกว่า
ปั
หน้าเดิมแบบนี้นะฮะ
ง
เราหน้ายิ้มด้วย
ยิ้มมาเลยครับ
เฮ้ย
โอเค
ไม่ใช่ปัญหา
คือหันกลับมาเลยอ่ะ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ไม่ใช่ปัญหา เราไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อดีกว่า
ได้ลุย
ออปติมัส
ออปติมัสค่ะ
บับเบิลบี ออปติมัสพรามน่าจะหมวดอ่ะ เราขออีกแว่นไว้ให้กล้องด้วยได้ไหม
ได้
โอ้สลับกันหายด้วย
เธอเราขออีกแว่นไว้ให้กล้อง
เธอเหรอโอ้ยจีบหูกะไวมาก
นะเอาแล้วนะฮะ
เราจินตนาการ
มันจะมีเพลง What I Done
เขาตัดออกไง
อ๋อ
แบบฟินเกิน
It's
It's mission time.
แฮปปี้เหลือ เกิน
Glad I've got company. Now, put on your glasses. You guys are my
อ่ะ จอจริงๆมันเป็นสามมิติแหละแต่คนไม่เห็น
ไม่
สงสารออปติมัสอ่ะ เขาทำเพื่อเราขนาดนี้เหรอ สำนึกในพระคุณเลย
เขาถึงต้องไปไหว้ไง
เขาฉายออปติมัสแบบ
อ๋อ นี่อย่างนี้นี่เอง
3D และลุกด้วย
หมายถึงว่าเสียสละเหรอ
คือเอาติมัสไพรม์ทำเพื่อเราขนาดนี้
อุ้ยร้องไห้แน่เลย
จริงใจแม่งได้อ่ะ
ต้องขอบคุณที่
ในหนังฉันร้องไห้หนัก
รักในมนุษย์โลกมากๆอะไรทำเสียงตอนแปลงร่างหน่อย
จริงครับ อะไรทำไงวะ อ๋อจริงกว่า
เมื่อกี้เก่งมากครับ มอบ
เก่งมากครับ
นี่แหละเหมาะมากอันนี้ เหมาะมากอันนี้เหมาะมาก เฮ้ย อันนี้จ้าบจริงลองมาส่องกระจก จ้าบอ่ะโอ้โห
แทนทุกอย่างเลยอ่ะ
ของแท้
อืม
จ๋า
เฮ้ยวิ่งเร็วเกิน
เด็ก
Step forward, world. Let's see what you're
และนั่นคือ อ๋อมันพาไปดูหนัง เป็นรอบดูหนัง
เน่ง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 เริ่ม ตา
เน่ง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 
เอ้ย
ว้า
นะคะคุณวอนะคะคุณวอปัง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 นั่นคือใจของยิน
มันไม่มีลูกไม่มี
เอาใหม่ลูกมืดเอาใหม่เอาใหม่ เออ เนี่ยพูดเลย
หนู มันเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าว่า
ว่า บอย คือจริงๆมันตั้งใจมากพี่โบ
กูมาดู ได้ไงวะ นี่กูไม่แม่นขนาดนี้เลย
ใจอยากได้กอริลล่าก็เลย
ปาไปโดน
ปาไปเอากอริลล่านะฮะ กอริลล่า
ก็มีอยู่แล้วดิกัน
เก่ง
แกเหยินเกินเหยินเกิน
ตีรอนนะฮะเขาห้ามเอากล้องเข้าไปก็เลย
ฉันดัดฟันแล้ว
ใช่
หมอร้องไห้
ก็เนี่ย
เพราะอะไรห้ามกล้องเข้าไปอ่ะห้ามกล้องเข้าไปเพราะ
น่าจะอันตรายแล้วมันเร็ว
ครับฝากด้วยนะ เมาแค่ไหน
ไม่ไหว ไปต่อไม่ได้
ไป ปล่อยมันออกมา
แต่พวกนี้นะ
อย่า
คือไปเล่นมาแล้ว
น่าจะเล่น
เครื่องนี้ไม่ทันได้เตรียมใจเลย คือมาถึงมันใส่เลย
จังหวะที่มันสุดคือจังหวะเริ่ม
โอ้โคตรสะดุ้งเลยอ่ะ
แต่หน้าคนดูซีดไม่ไหวแล้วนะ กินน้ำกินอะไรกันไหมได้เตรียมน้ำมาไหมเนี่ย
โอ้เตรียมมาอยู่แล้ว จะไปพลาดได้ไง
เฮ้ยมันดีเลย
ผมว่าเติมความสดชื่นหน่อยผมไม่ไหวว่ะ
แต่ไม่ไหวจริงด้วย
นะครับ
หมามันสูงมากเลยเด็กเล่น
อยากไปเล่นนี่สัก10 รอบนะ
เฮ้ย
แต่ว่าบัตรเรามันได้รอบเดียว
ได้เล่นคนเดียวเลย
ได้รอบเดียว
โอ้โห
ถ้าเป็นแบบ
อร่อยสดชื่น
อร่อยสดชื่น
happy เหมือนในเนี่ย
ครบจบฟิน
ก็ไม่เล่นอยู่ดี
รสชาติที่ใช่แถมแพ็กเกจใหม่ รอมันกินก่อนอ่ะตอนนี้แหละ
อย่า ออกจริงนะ
เมอร์ไลออน
เมอร์ไลออน
<laughs> ไม่เอา
ถึงแล้วถึงแล้วอ่ะ
โอ้
เป็นหมาแล้ว
เนาะ
ไปกันต่อ
เป็นบูไลออน
เฮ้ย
เป็นหมีไลออน
อืมค่ะพี่วอน่ารัก
3ปีเต็มๆอ่ะขนาดมาสิงคโปร์เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับตาของคนถ่าย
ไม่มีคนกินให้อ่ะ
โคตรร้อน
เรียกไปประมาณล้านเครื่อง ตอนเนี้ย
เห็นไหม
อ่าฮะ
มาเลยปะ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 
ใช้ได้นะ
หวานเลย
อ้าว
ร้อนอ่ะ
คำแรกอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
คำสอง
หวานเจี๊ยบเลย
คำสาม
หวานเจี๊ยบเลย
คำที่สี่อ่ะ
เปรี้ยว
ทำไมอ่ะ
หยิบม่วง
เอาไหม
จบละ
กินละ
แตงโมอ่ะ
ตุยมาก
หวานเจี๊ยบเลย
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไปหยิบอะไรมาวะเนี่ย
นี่แหละตรงนี้แหละแลนด์มาร์คเราเฮ้ยมันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ และแล้วผมก็พาคุณมาอียิปต์นะฮะเมมเต็มเทปนี้
เฮ้ยไวมาก
เออเล่นกันสองคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
แฟน
ฮะ โอ้ยสาววายเกิน
ก็ไม่ปะ
คือไหนๆเราก็มาสิงคโปร์แล้วก็ต้องทำให้เป็นแลนด์มาร์ค
อะไรนะลูก เราเป็นดาราไง
เออ
นี่ อันนี้ของจริงนะคะทุกคน
ก็พามานี่
แล้วคนโสดถ่ายรูปกันยังไงหรอคะ
ขาตั้งกล้อง
คือเดี๋ยวคนมีแฟนแล้วเขาจะถ่ายให้ดูนะคะ
ว้าว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นหลับตาไปก่อน
อืม
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไปฮะเดี๋ยวพาไปจุดชมนะฮะ สานฝันเวอร์
ทำไปไม่เด็ก
เปิดเนาะ
คือแบบ
มันพาเขามา
ลอนดอนอายอะไรอย่างงี้ไม่มีในหัว
ไม่มี ไม่มี
ที่ไป อิตาลีไปอะไรมาไม่มีในหัว
ไม่มีคือ
โคลอสเซียม
ไม่ใช่ความฝันในวัยเด็ก
ความฝันในวัยเด็กคือ
เอางี้ ความฝันในวัยเด็ก
เมอร์ไลออนคือหยิน
มามือไลออนแล้วก็ถ่ายรูป
อ๋อไม่ใช่หยินเหรอคะ กูคิดมาตลอดเลยคิด
คิดว่าจะไม่มีโอกาส
คือเขาอ้าปากกันเพียบเลยตอนนี้
คือมาเมอร์ไลออนโดยมีแฟนเขานะ
คือคนอ้าปากรอเพียบเลยนะ
ความหวานวัยเด็ก โอ้ยเธอเป็นคนเดียวก่อนนะ
มามุมไหนดีวะ
มันไม่ใช่ความฝันวัยเด็กฉัน
ไม่รออีก 5 ปีไหมอะ
มันไม่ใช่ความฝันวัยเด็กฉัน
ได้
เฮ้ยเขาจะทำความฝันวัยเด็กของแฟนเขาแล้ว
เข้าไป ขวานิดนึงขวานิดนึง ขวาอีก
น่ารักอ่ะ
ขวาอีก ขวาอีก ไปนิดนึงเงยหน้า
ต่อแต่
ประมาณนี้
เงยอีก เดี๋ยวเล็งให้ <laughs> เรียบร้อยนะฮะสานฝัน
จบ
สานฝันนะฮะมือไลออน
จริงครับเอาไหมครับหรือเคยมาถ่ายอย่างนี้แล้ว
ไม่เคยครับ
เอาไหมครับ
ผมไปถ่ายเมอร์ไลออนที่สวนสนุก
อ๋อโอเคมาแล้ว
มาแล้วคือแม่งไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยตอนเด็กก็เด็กเกรียนเหมือนกัน
สุดยอดเลยครับสุดยอดมาก
อันนี้ไม่ใช่เมอร์ไลออนนะ
ภูมิใจ
อันนี้
ไม่อุ่นอะไรกัน
จบละอันนี้ โอเค แก้ว3 ดอลแพงปะ
ร้อยอ่ะ
โอเคอาจจะแพงละแต่ว่า
ไปดูดมดีกว่า มีความสุขเกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปดูดมกันนะคะ
มา complete ละ
ได้
มันทำตอนไหนวะ มาเรามาจุ้ยกันดีกว่า
แล้วคนโสดกินน้ำส้มอยากกินแก้วเดียวกันนะ
สำเร็จอยู่แล้วแต่มันแค่กิ้งผลส้มให้เราดู
ลองดูแล้วจะรู้สดนะเว้ย
ทำทุกอย่าง
ใช้ได้อยู่นะแต่มันเปรี้ยวอ่ะ
เล่นละครให้ดูหน่อยว่า คนเป็นแฟนกันเวลาเดินตรงเนี้ยเขาทำยังไง
เปรี้ยวอ่ะ
เออแฟนเปรี้ยวแฟนเปรี้ยว
ใครเปรี้ยว ไม่ใครเปรี้ยวสาวที่ไหน
อะไรนะ
มันเป็นใครอีเปรี้ยว ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ส้มเปรี้ยว
มันขี้หึงพี่วะ
ส้มอีกใครอีส้ม
ไม่เหมือนเล่นละครเลยค่ะ
แก้วน้ำส้มแต่มันเปรี้ยว
ใครอีแก้ว
โดนทุก
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
แล้วเราทำไงทีนี้
โอ้ก็อยากเล่นอันนี้คือความฝันสิ่งที่สองที่อยากมาเนี่ย
ก็คือมาเล่น สิงคโปร์ไฟเออร์ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
โอ้ย
ผมอยากเล่นน่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ
เฮ้ยมันเข้า ใครมาทำตกไว้
ใช้ได้เปล่ามันเป็นกระดาษ เอกสารอะไรใครเปล่า
ตัวเหมือนพระธุดงค์เช่นดิฉันเลยค่ะ
หมดเวลาแล้วเปล่า
เดินเจอใบไม้
เดี๋ยวเอาไปลอง
เอาไปลองดีกว่าจะได้
เวลาคนเราจะทำอะไรติ๊งต้องมันก็จะทำกับแฟนนะ
โอ้
อันนี้คือเล่นยังไง
แถวแบบ ยาวมากเราคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ ไปหาผู้โชคดีดีกว่า
แล้วเราจะทิ้งตั๋วนี้ไว้ ให้คนโชคดีคนถัดไป
คือเครื่องนี้ต้องเล่นกับแฟนเหรอคะทำไมพี่สอน
ใครจะไปเจอวะ
เล่น มันตลก
พร้อมยังครับ3 2 1
มีแฟนกันเหรอคะ ทำไมฉันไม่เห็นอะไรแบบนี้วะ โอ้ อย่าหอมแก้มกันนะ
มีหน้าผมเบี้ยวไปหมดแล้ว คือไม่ได้แค่อิจฉาแล้ว
ขอน่องได้ไหมครับ
น้องไม่เยอะครับเชิญเลยครับเอาถ้วยมาครับ
อย่าค้าอย่าค้าอย่าขายอย่าครับนะ
ใจหมดแล้วนะครับว่า อยากกินกบ ฉางชื่อ
จริงเหรอ
Thank you
เฮ้ย
นี่เวลากินพระเอกเรานะฮะ
อย่างน้อยหนูก็ไม่ได้เป็นผนังเหมือนตอนประเทศเรา ขอบคุณค่ะ
อร่อย
กบเหรอ
อร่อยครับ
จะได้กินปะ
อร่อยเลย
ไม่ได้กิน
คล้าย
คือฉันอยากไปสิงคโปร์ไม่ได้เพราะเมอร์ไลออน
ไก่อบปลา
ไก่บวกปลานะ
เลยนะ
ไก่บวกปลา
เพราะว่าโรงแรมแคปซูลอวกาศ
มีความเหนียวไปทางไก่แบบ
หรอมันแคบแคบ
เนื้อแน่นไปทางไก่นิดเดียว
ใช่แต่ข้างในมันเหมือนกับ
แต่ texture เวลาเคี้ยวอ่ะมันออกปลา
เหมือนบ้านบาร์บี้ปะ
แล้วมันจะมีความฉ่ำเหมือนปลานะครับ
เข้าใจบ้านบาร์
อันนั้น
เรื่องการที่ทำสะอาดนะแบบ
มัน feel เหมือนอยู่ใน
มันไม่มีกลิ่นของ
ยาน
ความเป็นกบอ่ะ
แต่ฉันเห็นแล้วฉันก็รู้สึกอยากไปฉันก็ไปเลย
อ้าวกินมันเข้าไป
ไอ้เหี้ยสั่งมาก็สั่งให้กูกินจังกบอ่ะ
ฉันอยากไปเมอร์ไลออน คือไปถ่ายดอกไม้แล้วก็นอนในโรงแรมแคปซูล
จะลองอบอยู่แล้วเนี่ย
บ้าป่ะใครกินกบแล้วไปลองอบ
เฮ้ย ไม่มีหรอก
เล่นอะไร
ไม่มีหรอก เฮ้ย
ก็ตามใจเขาหมดทุกอย่าง
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีหรอก
เอาละครับก็ จบทริป สิงคโปร์ fan meet
ใช่
First fan meet in Singapore ก็
First fan meet
ดีนะรู้สึกว่า
หมายถึง first fan meet
กิจกรรม มันทำเยอะดี
มี
มีอะไรทำเยอะมากเลย
First แฟน
ถึงจะเป็นแบบ
นี่ไง
มาทำงานหรือ fan meet อะไร
เล็กๆอะดูไปหมดก็มีอะไรทำเยอะ
อะไร
หรือ fan meet
แฟนพา
แต่
อะไร
แฟนไป meet
ก็แบบว่า
กับเมอร์ไลออน
หรือ meet กับแฟนที่
ชวนว้าว
มีความใกล้เคียงกับบ้านเรา
เมืองอะไรฮะ
ก็ first fan meet ไงครั้งแรกที่แฟนได้เจอ
ทำให้ ไม่ ได้รู้สึกว่าอยู่ยาก
เมอร์ไลออน
อันนี้ไม่ต้องเฉลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยู่ยากเนี่ย
ว่ามี fan meet จริงๆไหมคือไม่ต้อง
ไม่ต้อง
แนะนำ
อยากเข้าใจแบบนี้
อุ้ย
อ๋อดูเป็น
ยูนิเฟรช อร่อยสดชื่นครบจบฟิน
first fan meet จริงๆเว้ย มีเพื่อน
และที่สำคัญ โฉมใหม่ด้วย หล่อกว่าเดิม แต่อร่อยเหมือนเดิม
ไม่นะครับขอบคุณ
เดี๋ยวเรากินนะ
ที่มาสปอนให้เรานะครับ
ครับผม เจอกันครับ
เจอกันที่หน้าจะไปที่ไหนเจอกันครับ
ตากูเบี้ยว เขาไม่ได้ทำอะไรกันเยอะเลย
อีส้มคือใคร
เคยรู้จักกันเคยรู้จักกันเจอ หวานเจี๊ยบเลย รู้จักกันนานแล้วหลายปีแล้ว
เป็นเรื่องเวลา
ตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ
เธอไม่เห็นเราสำคัญใช่ไหม
เขาบอกให้เล่นละคร
สำคัญไงพามากินโจ๊กกบ
เธอพาเรามากินโจ๊กกบแต่เธอพาเขาไปกินโจ๊กคาเวียร์ เธอเห็นเราเป็นไร
เป็นแฟนครับ
ไอ้บ้า อ่ะ
เมมเต็ม
เมมเต็ม
เรามาทำให้เมมมันเต็มดีกว่า
จะจิ้นไปทำไมล่ะ
เป็นแฟนครับ
เธอเห็นเราเป็นไรอ่ะ
เป็นแฟนครับ
เป็นแฟนครับ
ลูกเรามัน ใจอ่อนเลยตักโจ๊กให้เขาเลย
ไปตัดต้นกล้วยกันดีกว่าในงานแต่ง
เป็นแฟนครับอุ้ยตาย
ก็ส้มมันเป็นใครอ่ะ เขาให้เล่นละครแต่ส้มเป็นใครไง
อ๋อส้มมันเป็นใคร
ก็เคยรู้จัก
เป็นแค่คนเคยรู้จัก เธอจะหึงทำไมในเมื่อเธอเป็นแฟนเนาะ
First Fan Meet by หยิ่นวอร์
First Fan Meet ก็อย่างที่เข้าใจอะค่ะทุกคน
คือเป็นการพาแฟนไป meet เมอร์ไลออน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
นี่คือความหมายนะคะ
ความหมายคือนักแสดงดาราท่านอื่นที่เห็นในคลิป ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตากล้องไม่มี
<laughs> ไม่ไปกันสองคน
โอเค
ไปเรื่อยอ่ะเออ
จริงๆมันทำไมวะคือเขาแค่แบบเดินแบบว่า ไหลชนหัว จุ่ม จังหวะแบบแพ้เสียงในหัวอะ ที่แบบเหมือนหมั่นเคี้ยวพี่วออะ
อืม อืม
ยิน เฮ้ย
ไม่มีจังหวะไหนแย่เท่านี้ละนึกว่าจะอุ๋งอ่ะ เฮ้ย สิ่งในหัวใคร
ในหัวเรา
หัวพี่บอ
โอ้
ตอนแรกก็อยู่ใกล้
แพ้เสียงในหัว ก็เธอเอามือวางมาแบบนี้ก็ปกติ
ๆก็เธอไม่เอามือกลับอ่ะแต่ตัวเองอยู่อย่างนี้นะ
ไอ้บ้า
โอ้ยทุกคนก็เอาชีวิตคู่มาให้พวกพี่ดูอีกละ
เออ เอาอีกนะ
ฮะ
ถ้ามีอ่ะหมายถึงว่า EP ไหนที่แบบว่าฟินมากๆก็
อ่าใช่
เม้นมาได้เลยหรือว่ารายการอื่นที่หยิ่นวอร์ไปออกอะไรเงี้ยแล้วอยากให้เราดูเกี่ยวกับคู่เนี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะไปจิ้มจิ้มแล้วก็มา react ให้ดูในยำรวมมิตรเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม เดี๋ยวนี้เรามีฟังก์ชันใหม่แล้วนะ
อ่า
คือไลฟ์สดสมมติว่าแบบไลฟ์นี้ไลฟ์คู่กัน
อ่า
ฟินมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบแกล้งแกล้งเข้ามาเมนก็ได้
แกล้ง เออว่าเอ้ยไลฟ์นี้ค่ะพี่
เออ คือเขาจีบกันในไลฟ์เนี่ยอะไรอย่างงี
เอ้อ
เออป้อนคงป้อนข้าว อะไรก็ได้ที่มันแบบ คือคู่นี้เขาธรรมชาติมากเหรอเว้ย
คือที่ทำให้อะไรก็ได้ที่ทำให้แบบว่าคนจัดฟันหยิ่นออกมา อยากโดนหมอด่า
คุณอิงฟ้าคะ หนูดูหยิ่นวอร์ค่ะ
หมอว่า หมอดึงฟันเข้าไปแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
วอดึงออกมา
เย้
แม่ สาวใหม่เลยสาวเป็นสาวใหม่เลย
เย้
เออ หยินอยู่งี้ วอดึง
ทำไมลวดดีดคะ บอดึงค่ะ
หยิ่น
แย่มาก
เออ ไปเรื่อยเวอร์นะคะ
อ่ะ
อ่ะก็
ไงก็
อันนี้นะคะเป็นเมมเต็ม SS2 EP 5 นะคะ
อืม
ก็ดูได้ที่ช่อง Argentis Studios นะคะ เออ อ่ะก็เป็นช่องของหยิ่นวอร์เหมือนทุกที่นั่นแหละทุกคนก็ไปหาดูกันได้เผื่อแบบไม่อยากได้ยินสาววายกรีดพาธุดงค์อะไรประมาณนั้น
ใช Argentis แต่ฉันชอบชื่อนี้มากเลยนะ
อืมอืม
คือมันถ้าตามที่เข้าใจนะ มันคือการ merge ของคำว่า urgent urgent อ๋อ argent ที่หมายถึง
กับ artist เหรอ
เงิน
อ่า
เออ เงินกับ artist
อืม
ก็คือเป็นศิลปินที่รวย <laughs> ที่มีตังค์ เออ
ก็ หยิ่นระดับหยิ่นโบไง
อืม
รวยแค่ไหนก็
ปังๆนะจ๊ะ อ่ะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ฝากเรียนของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่ามีอะไรก็มาแนะนำได้
ใช่
ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ไลค์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ
กระดิ่ง
ง
มื้อหน้าพวกเราจะเอาอะไรมาเสิร์ฟก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย